เอาละ
อืม
โอ้โห
เรียบร้อยละ
หิวเลยอะฮะ
เอานุ้ยก่อนว่านุ้ยเลือกจะตักอะไรก่อนนุ้ยตักเลยตักเลยเพราะ
อ่า อยากชิมอะไรก่อน
เขาต้องชิมรสที่มันแบบ ไม่จัดจ้านก่อนไหม
โอเคโอเค
เอาได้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 
ใช่ไหมฮะ
ค่อยๆค่อยๆกระเถิบไป
เอาเป็น
ค่อยๆ
กระเถิบไป
เรื่อยๆไป
แต่พี่ดูแล้วนุ้ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินอาหารเผ็ดนะ
ใช่ครอบ
ใช่
เพราะว่า
ครอบครอบครัวเขาเป็นคนจีนไง
ใช่ครับพี่
อืม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้นะคะแม่ขาพระพันปีสักหน่อยไหมพระพันปี
ดูแลดูแลแม่ไม้ด้วย
เอาละเดี๋ยวค่ะแม่ไม้ขา
อ๋อเราจะชิมพร้อมกันใช่ไหมฮะนึกว่าให้นุ้ยชิมก่อน
ได้ นุ้ยชิมเลยนุ้ยชิมเลย
พี่จะรอทำไมพี่ก็หิว
เออใช่ ข้าวนัวนัวเขาพอดีพอดี แต่ถ้าเป็น
นัวนัวน้องชอบคำนี้นัวนัว
อืมนัว นุ้ยจ๋า
อ่าพี่
มะม่วงหิมพานต์ผัดมะม่วงหิมพานต์ไก่นะ ต่างกับแม่นุ้ยทำไหม
ไม่ว่าแม่ทำร้านทำหรือใครทำมันจะมีความต่างเพราะสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืมอืม ใช่ใช่ของแม่จะหวานกว่านี้ใช่ไหม
อันนี้ของแม่ ของแม่ต่างกันยังไงของแม่นุ้ย
มันก็จะเป็นประมาณเครือๆนี้แหละฮะแต่ว่ารสชาติมันจะต่างกันนิดนิดหน่อยๆแค่นั้นเองฮะ
อ่าจี๊ดจ๊าดกว่าเอ้ยกลม
สีสัน texture ต่างๆ
เออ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 
การหั่นผัก
อ่าฮะ
เพราะบางทีก็มาผักใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมาของพระพันปีบ้าง นุ้ยเอาปลาตัวไหน
มาเดี๋ยวน้องตักให้ฮะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตักเองพี่ไม่ชอบให้ใครมาเอาใจพี่ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ถ้าพี่ถ้าพี่แบบติดใจแล้วพี่ก็ต้องหาคนมาเอาใจอุ้ย
โอ้โห
เอาเอา
ไปไหนฮะพี่ไปไหน
มันทุกทีอ่ะ จริงๆเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ตักก่อน แกล้งอยู่แต่พี่นี่แหละบางทีอ่ะหาเรื่องหาเรื่อง
ก็ดู เนาะ ก็เราอยู่กับพี่เราอะจะให้เราไปแกล้งใครอะแกล้งคนอื่นก็เตะคอขาดเอาเลย เราวิ่งเร็ว
แม่นึกออกไหมหมันไส้อ่ะแม่เข้าใจไหม
แต่แม่รู้ถึงจะขาสั้นแต่หนูก็วิ่งเร็วนะแม่
เอาลองดูนุ้ยลองชิมดูก่อนเนาะ
อ่า
ลองชิมดูก่อน
รสชาติของนางเนี่ย
จัดจ้านไหม แต่นุ้ยชอบ
เลิศเลยฮะ
แต่นุ้ยไม่ชอบกินอาหารรสจัดใช่ไหม
มา
แต่อันนี้ไม่จัดมาก
อืม
ปกติพี่ไม่ค่อยได้กินแกงแกงแบบนี้ คือว่าปักใต้เนี่ยเขาไม่แกงกันปักใต้เขาแกงเขาแกงแกงเขาเรียกแกงพริก
แกงพริกเป็นไงฮะพี่
อ๋อ
ก็เหมือนกับแกงป่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ย อร่อย
อืมเนื้อปลา ไอเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ปลาแม่น้ำชีเนี่ย
อ่า
เหมือนปลาเนื้ออ่อนไหม
คล้ายๆอ่ะ
คล้าย
อืมคล้ายๆ
เนาะคือรสชาติมันไงนุ้ยมันมันใกล้เคียงกันมากอ่ะ
ถ้าปลาขยงนะตักตัวใครตัวมันแล้วก็เราต้องลอกแล้วก็
ใช่เขาจะไม่แข็งเขาจะไม่ไม่ลอกแบบนี้เขาจะไม่เนื้อจะไม่เละ
ลอกออกมางี้กระดูกเนี่ยไม่เคยติดเนื้อ
แม่ขาหนูหนูขอแม่นะ
เอานี่นี่ยกนี่ไปให้มันที่เอานี่นี่ยกนี่ไปให้มันที่
แม่พี่ฮายบอกยกนี่ไปให้มัน
ไม่เห็นทำให้กินเลยแบบเนี้ย
เวลาทำมึงก็ไม่กินอ่ะ
ก็อยู่ที่ไหนอะกลับมาก็ไม่เหลือ
สองวันสามวันก็แล้วแล้วว่ากูไม่ทำให้กินไม่มีใครกินกูก็กินมันยังไม่มีใครกินกูก็กินมันยัง
แล้วพี่หายไม่อยู่บ้านทำยังไงฮะแม่พี่หายก็
เขา
มีคนดู
มีมีคนดูเต็มบ้านเลย เนี่ยอย่างวันนี้พี่ไฮถ่ายงานเสร็จพี่ไฮก็ไม่ได้กลับบ้านนะ
เอาพี่หายไปไหนอ่ะ
พี่ไฮต้องไปนอนอยู่ใกล้ๆกับงานวัน
วันรุ่งขึ้น
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไงอืม
อืม
แต่อย่างของพี่เนี่ยบางครั้งเนี่ยอยู่ลพบุรีอยู่เงี้ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยพี่ไฮจะกลับมานอนนะแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย คือมันต้องตื่นเช้ามากอะพี่เอกแล้วรถมันติดมากหนูต้องอยู่ในรถประมาณ
ใช่ใช่
สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าจะถึงที่ทำงานนะซึ่งอารมณ์ตอนนั้นไม่ได้ละ มันจะหงุดหงิดละตายแล้ว
จ้ะ
ซึ่งจะต่างกับพระเอกนะ
พี่เอกไงฮะ
ไกลแค่ไหนก็กลับบ้าน
ก็กลับบ้าน ถ่ายอยู่นครปฐมพรุ่งนี้จะไปถ่ายต่อราชบุรีก็กลับมานอนบ้านก่อนเห็นว่านุ้ยเนี่ยจริงๆเป็นคนติดแม่มาก
มากๆพี่
ติดขนาดไหน
คือแม่ต้องอุ้มตลอดเวลา
อืม
ไปไหนก็จะแบบเดินพันแม่ไปหมดเลยตอนเด็กๆจนแบบว่าคนแถวบ้านญาติเยอะจะรู้หมดว่าแบบติดแม่
เออ
จนแบบเข้าเรียนแล้วก็ มัธยมก็ยังโดดเรียนกลับบ้าน
เพื่อ
ก็ไปไหน
ก็มาเจอแม่
อืม
บางทีแม่จะไปงานแล้วแม่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยพี่
เข้าใจอ่ะอืม อืมอืมทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
อะ <laughs> น้องไม่น่าผิดขนาดนั้นมั้งพี่ พี่เอกพี่ไฮเนี่ยเขาโดดเรียนกันบ้างไหมฮะแม่
ต้องถามแม่
ไม่ไม่ไม่โดด
เรียกไม่โดดเหรอ
อันนี้ไม่โดดไม่เกเรเลย
อ๋อ แม่ไม่ได้สร้างภาพนะ
ไม่
หรือแม่ไม่รู้
ไม่นะไม่ไม่ไม่
รู้
รู้ไหมแม่รู้ไหมรู้
รู้
ไม่โดดเรียนเหรอพี่
พี่อะ ไม่มีตังไปไปโรงเรียน ใช้วิชาการขาย ขายการบ้าน ได้ตังค์
ทำการบ้านให้เพื่อน
อ๋อ
ก็คือการบ้านส่วนมากเด็กจะต้องมาลอกของพี่เพราะพี่ของพี่นี่เก่ง
ให้เพื่อนลอก
แสดงว่าเพื่อนเป็นคนเรียน
อืม
พี่เรียนเก่ง
เก่งมาก
แล้วพันปีละฮะพี่ไฮโดดเรียนไหมฮะ
โดด
นี่ไง
คิดตั้งนิดไหม
เนี่ย ไม่ต้องคิดเลยตอบเลยอ่ะ
นั่นเลย คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ให้พี่เอาควายไปอาบน้ำแล้วควายที่บ้านน่ะตั้งห้าหกตัวกว่าพี่จะอาบน้ำให้มันเสร็จมันก็สายทางที่จะไปโรงเรียนเนี่ยมันก็มีปลิงพี่เป็นคนที่เกลียดปลิงมากที่สุด
อ่ะ
ผ่านป่าช้าด้วย
แล้วต้องเดิน ผ่านป่าช้าด้วยแล้วสามกิโลกว่าจะถึงโรงเรียนอ่ะคือไปที่ไรเนี่ยต้องโดนตีหน้าชั้นทุกครั้งเพราะว่าเราไปไม่ทันเคารพธงชาติ พี่ก็อายเขาว่าตีแล้วก็เจ็บด้วยวันนั้นนะความซวยพี่เอกโดดแล้วก็ไปอยู่ในนาพ่อก็ไปนาก็คือจะไปตัดต้นไม้เผาถ่านนั่นแหละเขาเห็นกระเป๋าเขาก็บอกอ่าเดี๋ยวเธอตัดต้นไม้คือเขารู้อยู่แล้วอยู่ข้างบนน่ะก็ตัดตรงนี้อ่า ลงมาลงมา
ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้
อยู่บนต้นไม้ลงมาพ่อตีหกทีแตกหมดเลยเนาะโอ้โหตีทิ้งก็ปิ๊บ ก็ปิ๊บ เจ็บมาก ตั้งแต่นั้น
เรียน
หนีเรียน
ไม่กล้าหนีอีกเลยพี่เอกโกรธ
พี่เนี่ยตอนอยู่บ้านนอกเพราะว่าพี่จะอยู่วัด
ฮะ
เพราะว่ามันไปไกลจากบ้านต้องมันถ้ามาจากบ้านต้องเดินมาไกลอ่ะพี่จะยืนแถวไม่ค่อยทันหรอกมัวแต่ให้เด็กลอกการบ้านคือถ้าของพี่ผิดก็คือผิดทั้งห้อง
อืม ฟัง
แล้วอาจารย์รู้ไหมฮะไม่รู้
ตอนแรกๆไม่รู้ตอนหลังจะรู้เพราะว่ามันตอบเหมือนกันทั้งห้อง
เออใช่
นี่หาว่าต้นตอเป็นของใคร ตกลงเป็นของนายบุญรอบ
อ่าฮะ
นายบุญรอบศรีวิชัยนายบุญรอบ
ฮะฮะ
สมัยก่อนโรงเรียนที่พี่เรียนเขาเรียกเป็นโรงเรียนประชาบาลถ้ามีสามสี่โรงเรียนก็ไปสอบรวมกันหนึ่งตำบลพี่ได้ที่หนึ่ง
อืม
แล้วในในอำเภอพี่ได้ที่หนึ่งของอำเภอ
โอ้ยเก่งอ่ะ
แล้วได้ที่หนึ่งของจังหวัด
ฮะ
อืมนี่ไงนักเรียนดีเด่น
พี่มีตัวหนังสือที่เขาสลักด้วยทองแดงนะได้ได้แบบแผ่นผนังทองอ่ะ
อ่า อ่า
ทองติดไว้ที่โรงเรียนด้วยนะ
แม่จ๋าลูกชายเรียนเก่งขนาดเนี้ยภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจตั้งแต่เด็กเลยจนกระทั่งทุกวันเนี่ยนะแม่เนาะ
ค่ะ
จริงเหรอ
จริง
จริง
เอ๊ะ
น่ารักมากมาหอมหอมแทนอยู่ฝั่งโน้นหอมไม่ได้ อืม
มีคนบอกว่าเนี่ยนุ้ยอ่ะเป็นพรหมจรรย์นะ
ยังถือพรหมจรรย์อยู่
ไม่ ยังถือพรหมจรรย์
น้องถือพรหมจรรย์อยู่
ใช่
ทำไมไม่เคยมีผู้ชายเลย
ณวันนี้ไม่ได้ภูมิใจนะพี่ <laughs> ณวันนี้มันพ้นความภูมิใจมาแล้วเพราะมันสามสิบกว่าแล้วไงพี่
แล้วแล้วไม่คือไม่มีแฟนเลยเหรอผู้
อ่า
ไม่มีเลย
หญิงชอบไหมชอบผู้หญิงไหม
ไม่มี
ผู้หญิงชอบเอาเอาจริงๆชอบชอบชอบไหมผู้หญิงชอบไหมพี่ไม่ควรจะถามหรอกคำนี้แต่พี่ถาม อันน้อย ตอบพี่สิ
แม่ว่าไงฮะ
เอาก็ตอบเขาไปที่เอาก็ตอบเขาไปที่
ชอบไหมชอบไหมนะ
เฉยๆฮะไม่ค่อย
ถ้าถ้าให้แต่งงานมีเป็นเมียไหม
ว้า
ว้าย
ว้า
ว้าย
ฟังเสียงเนี่ย
เอาเอางั้นสรุป
พี่ไฮตอบแทนน้องเลยสิ
สรุปว่าสรุปว่าไม่ได้อะทีนี้ผู้ชายล่ะผู้ชาย
แม่
ไม่มีใครเคยผ่านมาในชีวิตเลยเหรอนุ้ย ถามจริง
มีสิพี่มีที่มันไม่มีใครเข้ามาเลยนี่แหละ
อืม เป็นไปไม่ได้
มันเป็นเรื่องจริงพี่
ไม่มีใครมาจีบเลย
มันเป็นเรื่องจริง
อ่ะถ้าอย่างนั้นไม่มีใครมาจีบเลยนุ้ยไม่คิดที่จะไปจีบคนอื่นเหรอเห็นคนหล่อๆชอบไหม
ดวงอับคู่
แต่เป็นคนชอบเล่น เป็นคนชอบเล่น
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามอันแน่นอนที่สุดก็คือจะต้อง จิกจะต้องจีบ
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งนุ้ยก็คบคนแบบนี้เยอะแยะเป็นเพื่อนเยอะแยะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
มันก็ต้องมีทำไมนุ้ยถึงแตกต่างจากคนอื่น
ไม่เราเชื่อหมอดูมั้งพี่
ทำไมหมอดูมาทายหนูว่ายังไง
หมอดูทายแบบทายนุ้ยว่าแบบ ห้ามห้ามเสียความบริสุทธิ์
ถ้าเสียความบริสุทธิ์
คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเราแบบว่าเราถือพรหมจรรย์หรืออย่างเงี้ยนะฮะแต่ดูดูนานแล้วตั้งแต่เด็กเด็กๆเลยฮะแล้วก็กลัว
อื ม
ไม่รู้มันกลัวหลายอย่างอะพี่มันกลัวแบบว่า เราเป็นคนรักอิสระมากแล้วถ้าสมมติว่า มีคนมาคุยกับเราแล้วถามเราตลอดเวลาว่านุ้ยอยู่ที่ไหนนุ้ยทำอะไรบ้างเราจะกรี๊ดเลยนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยโมโม moment นี้เหมือนกันเลย
เหมือนไหมพี่เหมือนไหม
เหมือนเลยเหมือนเหมือนพี่เลย
เราจะกรี๊ดเราจะแบบ
นุ้ยเนี่ยเข้าใจชีวิตทุกเรื่อง
อืม
เข้าใจความเป็นอยู่ทุกเรื่อง
ฮะ
เข้าใจทุกเรื่องแต่ขาดเรื่องรสชาติเดียว ที่มันควรจะได้แล้วไม่รู้